สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2563 ครับ รายการเพื่อน อสม อสส ตอนที่ 27 มาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านแล้วนะครับ อสม หลายท่านและก็อสสหลายท่าน รอชมรอฟังคลิปนี้ เราเข้าใจว่าอย่างนั้นครับถูกหรือเปล่าครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของค่าตอบแทนโควิด -19 รัฐบาลให้เพิ่มอีกคนละ 1,500 ครับ และมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าปิดตำนานหมออนามัยไปหลายท่าน ด้วยวัยเกษียณนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าบัตรสมาชิกชกสอสม พร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับอสมในช่วงนี้มีอะไรชมไปพร้อมๆกันครับ4 ตุลาคม 2563 ครับ รายการเพื่อนอสม อสสนะครับก็ ขอแสดง ความ มุทิตาจิตกับ หมออนามัยนะครับหลายท่านที่อายุ 60 ปีครับเกษียณอายุราชการ 30 กันยาเกษียณนะครับ 1 ตุลา ไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วนะครับ หมออนามัยรุ่นที่เกษียณปีนี้นะครับก็ได้ร่วมกันกับอสม รุ่น บุกเบิก หลายคนนะครับ เพราะว่า เริ่มทำงานใหม่ๆนั้น เจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าหมออนามัย จะมีอายุราวๆ20 ต้นๆนะครับ20 21 ทำนองนี้นะครับ พออายุ 60 ปีนี่บางคนมีอายุราชการ 39 ปี 40 ปีก็มีนะครับ แสดงว่าทำงานเมื่อ 40 ปีที่แล้ว 39 ปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนั้นก็จะเริ่มมีผส เริ่มมีอสมแล้วก็ หมออนามัยที่เกษียณรุ่นนี้ปีนี้ ปีพศ 2563 เนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกับอนามัยรุ่นเก่าๆแล้วก็ ทำงานร่วมกับอสมรุ่นเก่าๆตลอดจนอสมรุ่นใหม่จนถึงทุกวันนี้ก่อนที่จะ ปิดตำนานหมออนามัยด้วยการเกษียณก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกษียณด้วยนะครับและก็ ขอแสดงความมุทิตาจิตขอให้ท่านไปอยู่บ้าน ในวัย ผู้สูงอายุนะครับขออนุญาตเป็นผู้สูงอายุครับก็ให้มีความสุขอยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับหลานนะครับถ้าคิดถึงอสมคิดถึงเจ้าที่สาธารณสุข รุ่นน้องๆก็มาเยี่ยมได้ที่รพสตนะครับ หมออนามัยที่เกษียณไปรุ่นนี้เขาฝากอะไรถึงหมออนามัย รุ่นน้องๆลองไปฟังครับ เขาฝากอะไรถึงรุ่นน้องๆจะลองมาให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งครับ
ในกลุ่มหมออนามัยมีพี่ๆที่เกษียณราชการดังนี้ นายรังสรรค์คีละลาย นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้องคา ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมืองยโสธร อายุราชการ 40 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เยี่ยวรังสรรค์ฝากข้อคิดให้น้องๆ อาชีพรับราชการเป็นข้ารับใช้ของพระราชาและประชาชน ขอส่งพลังรัก สามัคคี กลมเกลียวในหมู่คณะให้มากขึ้น คิดบวกให้มาก อย่าร้องเรียนกันนะพวกเรา เลือดเนื้อเชื้อไขอันเดียวกัน We are the same blood.
ครับ ก็ให้ดู หนึ่งตัวอย่างของหมออนามัย ที่เกษียณไปนะครับ ใน คลิปเมื่อกี้นี่ก็ อายุราชการ 40 ปีนะครับโอ้ทำงานมานานนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดยโสธรและก็มีจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับที่เกษียณไปพร้อมๆกันรุ่นเดียวกันนี่มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย นะครับ ก็ขอแสดงความมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณนะครับ ที่นี่มาเรื่องอสมนะครับ หมออนามัยปิดตำนานไปแล้วในรุ่นเกษียณทีนี้มาดูเรื่องอสมที่ยังทำงานอยู่ทุกวันนี้ พี่น้องอสมครับก็อย่าลืมนะครับโควิด -19 การ์ดอย่าตกนะครับอย่าเผลอ ทำหน้าที่เหมือนเดิม และก็ปฏิบัติตัวเป็นไอดอลของพี่น้องในหมู่บ้านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คอยแนะนำชาวบ้านเหมือนเดิม ข้อมูลปัจจุบันตอนนี้เขาบอกว่า คนไทยจำนวนไม่น้อยหรือว่าจำนวนหลายคน มีความหละหลวมในการป้องกัน โควิด -19 มากครับอย่างเช่นเวลาออกจากบ้านและไปในที่ชุมชน ตอนนี้ไม่ใส่ผ้าปิดปากหรือผ้าปิดจมูกหรือเขาเรียกกันว่าแมสแล้วนะครับ มี คือมักง่ายขึ้นเพราะว่าคิดว่า อาจจะเรียกว่าประมาทก็ได้นะครับเรื่องเหล่านี้นะครับอสมจะต้องดำเนินการติดตาม ให้ความรู้คำแนะนำ หอกระจายข่าวก็ใช้เป็นประโยชน์ว่า กระจายข่าวออกไปอย่าประมาทนะครับ คือโควิดนี่มันยังไม่หมดนะครับมันยังมีคนเป็นอยู่โดยเฉพาะมีการไปต่างประเทศแล้วกลับมา และต่อไปนี่รัฐบาลยิ่งบอกว่าจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามานักท่องเที่ยวที่ เป็นชั้นพิเศษอะไรก็ว่ากันได้ชั้นที่ป้องกันตัวเองดูมีการกลั่นกรองดี แต่ก็ นั่นแหละครับมันก็น่ากลัวเหมือนกันมันจะกลั่นกรองดีแค่ไหนก็นำโรคมาเพราะว่าคนทั่วโลกเขาเป็น แต่อย่างไรก็แล้วแต่ป้องกันครับอย่ากาดตกนะครับอสมทุกคนทุกท่านครับ ทำเหมือนเดิมอย่าเผลอครับ ล้างมือด้วยเจลใส่แมสไปในที่ชุมชน เวลาไปอยู่ในที่มีคนเยอะห่างกัน1 เมตรทำนองนี้ก็ยังทำต่อไปและให้คำแนะนำแก่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและก็ประชาชนในคุ้มตัวเองที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับท่านอสมและอสสทุกคนทุกท่านครับไข้เลือดออกก็ทำเหมือนเดิม อีกไม่นานฝนก็จะหยุดตกแล้วหมดฤดูฝน เมื่อหมดฤดูฝนแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็จะน้อยลงโอกาสที่จะคนเป็นไข้เลือดออกก็ลดลงฤดูหนาว คงเป็นไข้เลือดออกยาก อ่ะสู้อีกสักตั้งอย่าให้มีลูกน้ำยุงลายในชุมชนนะครับช่วยดูแลครับ เรื่องบัตรสมาคมฌาปนกิจอสมนะครับเรื่องนี้ก็ รู้สึก อย่างนี้นะครับ บัตรตัวจริงทางสมาคมจะผลิตเป็นพลาสติกแข็งเป็นบัตรถาวรให้ ปี 2564 นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่า มันต้องใช้เงินพอสมควรในการทำ นะครับก็ต้องรอเงิน25 บาท ค่าบำรุงรายปี 25 บาทงวดปีหน้าก่อนเข้าก่อน แล้วก็จะไปผลิตบัตรให้แล้วให้ส่งมาให้อสมอสสทั่วประเทศเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็สแกน QR code ในการดูประวัติการ หักเงินต่างๆได้นะครับเราเคยพูดให้ฟังมาแล้วทีนี้ ตอนนี้เขาใช้วิธีส่งไฟล์ไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก่อนเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ หลังจากนั้นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะส่งไฟล์ไปให้รพสต.รพสต.ก็ปริ้นใส่กระดาษให้อสมก่อนปริ้นออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับบัตรนะครับ แล้วก็ใช้สแกน QR code ก็ได้วิธีก็ใช้ไปพลางๆก่อนสำหรับบัตรจริงออกมานะครับแต่ว่า ภายในเดือนตุลาคมหน้าน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังว่าส่งไปถึง จังหวัดจังหวัดก็ส่งต่อไปยังรพสตเพื่อปริ้นให้กับอสม เมื่อปริ้นให้กับอสมแล้วก็เอาไปเคลือบ ไว้ก็ใช้เป็นหลักฐานได้ว่าสมัครเป็นสมาชิกแล้วและยังสแกน QR code ดูประวัติการหักเงินได้นะครับ ก็ทางสมาคมเขาแนะนำว่าให้ปริ้นเป็นกระดาษ A4 ไปเลยเสร็จแล้วก็ เอาไปเคลือบบัตรไว้ก่อนเอาไปเคลือบก็ใช้ไปก่อนพลางๆ จนกว่าบัตรตัวจริงจะทำเสร็จออกมานะครับ ซึ่งเขาส่งเป็นไฟล์ไปให้ไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่รพสตได้รับจากจังหวัดปริ้นใส่กระดาษให้ หน้าตาก็ออกมาเหมือนบัตร ที่จะทำจริงเลยแต่ว่าปริ้นให้ใหญ่เท่ากระดาษ A4 แล้วให้อสมเอาไปเคลือบ ก็ใช้ได้ครับเอารอนะครับในเดือนตุลาคมนะครับ ทีนี้ในตอนที่แล้วครับกรณีอสมเพื่อนอสมตอนที่แล้วนะครับ เราก็ได้ กล่าวถึงอสมไปเที่ยวแล้วเกิดอุบัติเหตุที่นครราชสีมา ก็มีอสมทุกท่านทั่วประเทศนั่นแหละครับคอมเมนต์มาว่านั่นไม่ใช่ เที่ยวปันสุขของอสมไม่ใช่คณะอสมนะแต่เป็นชาวบ้าน ไปเที่ยวกันแล้วก็มีอสมร่วมไปเที่ยวอยู่ในนั้นด้วยแต่ไม่ใช่คณะอสมล้วนๆนะเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้น นะครับรายละเอียด เป็นอย่างไร นะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไร ก็ ให้เจ้าของพื้นที่เขาออกมาชี้แจงก็แล้วกันนะครับก็คือนายกสมาคมอสมจังหวัดร้อยเอ็ดจะชี้แจงให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็ประธานอสมตำบลน้ำใส อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นอสมในพื้นที่ซึ่งเป็น ข่าวอุบัติเหตุในพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ตำบลน้ำใสตกลงเป็นอสมตำบลน้ำใสหรือไม่อย่างไรฟังข้อเท็จจริง จาก ประธานอสม ร้อยเอ็ดและประธานอสมน้ำใส อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเขาว่ายังไงครับ
ครับผมนายโสพลแสนลาครับนายกสมาคมอสมจังหวัดร้อยเอ็ดครับ หลังจากที่เช้าวันที่26ได้ทราบข่าวว่ามีอุบัติเหตุ ทัวร์ปันสุขจาก อำเภอจตุตำบลกุดน้ำใสมีการอุบัติเหตุขึ้นแต่ปรากฏว่าผมทราบข่าวจากประธานระดับอำเภอนะครับของอำเภอจตุบอกว่าเที่ยวปันสุขของ อำเภอจตุนี่เขาออกเดินทางตั้งแต่วันที่13และวันที่14กันยายนไปที่ระยองปรากฏว่าเที่ยวปันสุขของอำเภอจตุเดินทางด้วยความปลอดภัยครับหลังจากเช้าวันที่26ทราบข่าวว่าจากสื่อต่างๆบอกว่าเที่ยวปันสุขของอำเภอจตุอุบัติเหตุมีอสมเสียชีวิตนะครับอันนี้รายละเอียดต่างๆนะครับผมก็อยากให้ สื่อต่างๆรับทราบข้อมูลจากท่านประธานระดับอำเภอนะครับและเป็นประธาน ของตำบลกุดน้ำใสด้วยครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่จริง จะได้ทราบว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็เป็นเจ้าของพื้นที่จะมาชี้แจงนำเรียนให้สื่อต่างๆรับทราบครับผม
อสมอำเภอจตุรพักษ์พิมานแล้วก็เป็นประธานอสมตำบลน้ำใสในเขตพื้นที่ที่ เกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งอสมอำเภอจตุอสมตำบลน้ำใสนะครับซึ่งก็ได้จัด ไปเที่ยวร่วมกับ เจ้าหน้าที่รพสตตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 กันยานะครับ ก็อสมไปเที่ยวด้วยกันก็80 คนนะครับซึ่งก็ไประยองแล้วก็กลับมา ด้วยความปลอดภัยทุกอย่างนะครับตามข่าวที่ได้ยิน วันที่ 26 นะครับที่ลงข่าวว่า ที่รถได้รับอุบัติเหตุซึ่งก็ตามสื่อต่างๆก็ว่า เป็นทัวร์ปันสุขของอสม.นะครับซึ่งผมอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุคือ ตำบลน้ำใสนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่จัดขึ้นเองนะครับไปเที่ยวแล้วก็มีอสม.ไปร่วม9คนนะครับอสม.ไปร่วม9คนก็ได้รับอุบัติเหตุ บาดเจ็บ สาหัส4คนนะครับแล้วก็เล็กน้อยอีก5คนนะครับซึ่งกะ ที่ว่าไป เป็นงานของอสม.ไม่ใช่นะครับ
ผู้เสียชีวิตมีอสมไหมครับ
คง ผู้เสียชีวิต7คนไม่มีอสม.นะครับมีชาวบ้าน น้ำใส มีชาวบ้านคุ้มดิน หมู่4คุ้มดินหมู่4 3คนแล้วก็ หมู่6นะครับหมู่6 2คนแล้วก็นอกนั้นก็เป็นพวกรถนะครับที่เสียชีวิต นะครับไม่มีอสม.เสียชีวิตนะครับ
และที่บาดเจ็บมีอสมไหมครับ
บาดเจ็บมีอสม.ครับ4คน นะครับซึ่งก็สาหัสอยู่เดี๋ยวนี้ ก็คงจะไม่เป็นไรก็ปลอดภัยแล้วล่ะนะครับก็ยังไม่ได้ออก
สรุปว่าที่เกิดอุบัติเหตุตามข่าว
โรงพยาบาล
ว่าเป็นรถทัวร์ปันสุขนี้ไม่จริง
ไม่จริงครับไม่จริงผมยืนยันเพราะ
ของตำบลน้ำใสไปมาแล้ว
ของตำบลน้ำสวยไปมาแล้วนะครับอสม.ไปด้วย80คนนะครับแล้วก็กลับด้วยความปลอดภัยทุกคนนะครับไม่มีอันนี้ กลุ่ม ชาวบ้านจัดเองนะครับ
เรื่อง เมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาครับกันยายนที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติงบเงินกู้ จ่ายตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้อสมและอสสอีกเดือนละ503เดือนตุลา63ถึงธันวาคม63ตอนนี้ก็รอรับเงินนะครับ ซึ่งการจ่ายก็ ต้องรอให้สิ้นเดือนก่อนหรือไม่ก็ไปปลายเดือนตุลานะครับการจ่ายก็จะจ่าย ยังไม่ได้มีหน่วยงานไหนออกมาชี้แจงว่าจะจ่ายแบบไหน นะครับระหว่างจ่ายไปเป็นเดือนเดือนละ500หรือว่าจ่ายครั้งเดียวณปลายเดือนธันวาคม 1,500 ก็ยังไม่มี หน่วยงานออกมาชี้แจงครับแต่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับอสมครับ สำหรับ เพื่อน อสมอสสวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะ จบรายการวันนี้ก็ ฝากความปรารถนาดีมายังอสม อสสทุกคนทุกท่านนะครับ ขอมีกำลังใจในการทำหน้าที่ นะครับ เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทย ให้สุขภาพดีและเพื่อเกียรติประวัติของเราเองนะครับในการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชาติ ถ้าคนสุขภาพดี ย่อมทำให้ชาติเจริญได้ เพราะถ้าสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้ได้ป่วย ก็เวลาไปทำอย่างอื่นนะครับได้ ไปทำมาค้าขายสร้างเศรษฐกิจได้นะครับ ประเทศชาติก็จะเจริญในด้านอื่นๆตามมา ก่อนอื่นคนต้องแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยก่อน ซึ่งก็เป็นผลงานของอสมล้วนๆในการไปช่วยคนในการ รณรงค์ป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพ ขอเป็นกำลังใจให้กับอสมทุกคนทุกท่านได้ทำหน้าที่นี้อย่างภาคภูมิใจต่อไป พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ